เจ้าเฮ้ยเจ้า ฟังต่อเมโตหงสาขึ้นนอนก่อนป่อนเยอพี่ก็เบาเบอหล่าอีเสียงน้องและเหมือนเบเบอเสือช่างมาเจอเจอน้ำน้องลงตุ่มฟัง ไหลหลังถิ่มผู้จ้างก็จากการลุปังกันนะภัยแลมีพยาปัญญาภัยแลก็ต่อสืบใจมือหนาเหือมันเผยเพอากีพร้อมก็เหมือนดอกโบฮาเตอนี้จะได้สุขเสินวัฒนาว่ากับพยาวิสันตาละองกะลักขณะและหมดปอดโดนตั้งหาหัตถิหิเบามีสะพันบานาสีตุนโตเจ้ายังดีก็แยลำเลิศ นาบัดเดียววันนี้เจ้าเกิดโดยต้องแม่ก็มาแม่นาเดินซ้ำคนปิงมนสิบาคำจัดลำโดยเลิกฟ้าก็มาแม่นหกโตนานโบทาลาเจ้าบุญมีคนใหญ่จะได้จ้าไผ่เหือเปิ้นโนก็ตามดังกำมีอันว่านางละจะมาทรีแก้วเล่างามกิ้วเฟดนางเกิดโดยต้องเมก็มาแม่นาเดินซ้ำช่วยแหลมลงก็สามคำเจ็ดลำโดยเลิกฟ้าก็เก่าโตแตดเบาเลอนาวันสมาเจอเจอโดยวงสาก็กงแกดฟงและหมู่จุ่มกอมใจนี่ฝ่าเห็นอยู่ลายลายจะได้จัดใหญ่โดยตามปีก็นางเกิดตุนพระเสือเจ้าเล่าไว้ว่าเป็นปีไก่แก้วกาเล่าและคนเฒ่าสืบมาถึงเมื่ออายุนางได้สิบหกปีปอพญาสีเซนเจเจอดีใจเสนากับตึงอามาต นาบัดเดียววันนี้จะดีตกเตียงห่างเครื่องใจและของพักปันดาโจปากันเอาเส้นใจไม่ทรีเข้ามือตึงก็ก็ไก่สองไฟข่างโป้งจังนำเอาแล้ว นำและเอาเกี่ยวเฮหันอุสหาราจาเหอปีนี้นางไปไม่แฟงไฟนอนเล็บข้างเลได้ปิ้นเจ้าจางเพิกงางอนหันเลวาจัดเตียเวียงลงนะก้อนขวางเจียงใจก็ยศอาจกับตึงปัจนาลาดขาไฟฟ้าและบางแวดกับตำลำไหลกันนี่ยังก็อยู่กินเมืองเจ้าไผเบาเสาจูก็สุกลิ้นซาเชิญ หน้าบัดเดียววันนี้โยก็ตั้งหกและหึงและแก่เจิงยางฟอนกำใจกำยำเคยตอนมาปินกูแอบเสียงยอดข้าวแดงเลน้องจอมเปงก็ฟังทีจะดีใครเราหือก็เปิ้นโนและตามหนังกำมีอย่ามีใจเลกุมมันโลเกี่ยวเล่างามตนพาเสิร์ตตานเกิดโดยต้องเมมาเมนหมอกเมยเขาเอาโตเขาเว้งคันอาพาเสิร์ตเจอจัดเกี่ยวลอดฟ้านาบุญกาเพภัยอันนี้อาจจะได้กฎหมายตันในธรรมก็ตามตึกเจ้าเกิดโดยต้องเมมาเมนหมอกเมยเขาเลยเอาโตเขาเว้งคำอันพาเสิร์ตเตอนี่จะได้เจ็ดบอกคือก็เปิ้นโนและต่างเกณฑ์ปูนดูอันนี้อาจมปูกวางตั้งกุมก็ดูสาจาลีตันเกิดมาแม่นเมื่อปีกาใส่งูน้อยสอดสุน หน้าบัดเดียววันนี้จาลีเจ้าก็ตนบุญลงเกิดสังมางามเลิศลำก็เหมือนนอเตปาอนากันหาเกี่ยวนางงามก็อามอยนางเกิดโดยต้องเมก็คนใดเจ็ดทีตามปีห้องกำไตวาลับเม็ด ตกเศษโดยเลิกฟ้าก็ได้เป็ดโตไต เปิ้นก็มาจะสอนไล่และปิ้นเจ้าจะมาไขเล่าหือห้องก็บดเก่านี่ตามตึกมันไป ยามเมื่ออายุสังขารเจ้าปิมมากาเก อายุเจ้าบุญหล่นเพวลอดสะหกปีจาลีเจ้าตุนคำก็หกขบหกติบเจ้าใจหน่อยก็เหมือนนอเตปาอนากันหาน้อยนางงามได้สี่ขบลบติบเกี่ยวเป้งจอยก็เหมือนเวียนแยงตาเตอนี่จะได้เจนจาดีแลต่อเติมเลื่อนมือหนาอย่าในใครบอกละอีเสียงน้องแล้วก็เติมปูมือฟังต่อแม่ตัวยุยยุยฝุ่นแก้มเมยมาจะตกเยี่ยมเต่าในนาถมโบกตัวนี้กุนตกไออุ่นคำหน่อยได้ตกไก่กำไพ จะได้ใครเราพญาวิชันดอนเจ้ามีใจ ก็วิกะลาด หน้าบาดเดียววันนี้กับตึงนางนาดเกี่ยวอันและเตไทยสาลีนอเตวีกับตึงโลกบุตตาบุตรีและอยู่แฟงอยู่เฟเล็บขังปอเมียใดก็เป็นเจ้าจางเพิกงางอนแต่เตียเวงลงนะก่อนก็ตายการปินเจ้าอันนี้อาตัวนี้จะได้ใครบอกเจ้าพี่น้องก็ตามตึกมันไป หึงก็บ่นานเต้าใดก็อยู่แฟงอยู่ดีจูคำเจ้าสามสีเจ้าพี่น้องก็ยังได้สุขบ้านตัวนี้จะได้ไขสารตานตามธรรมก็บกบาดยังก็มีเมืองก็กาลิงและกาลาดปีหนึ่งฝุ่นขาดแห่งก็ดินแรงยังก็ดินแรงฝนพงนักก็สูงเขาว่าหงเจินแห่งเหี่ยวบ่มีน้ำเตียวไผ่ก็เมืองขาดไฟปังเหมือนกันสำตั้งเมืองลำบากยามนั้นเขาก็เมื่อได้อึบยากเขาก็จมือและอึบเขายากแกง หน้าบาดเดียววันนี้เขาเจอเลิกเอากุนอาจจะโหแข็งเละปัดเป่ากันมาพร้อมเฮาก็โจกันเมื่อปฏิบัติไหวนบน้อมและตุนโปเวสันดอนจัติเมื่อลงนะก่อนและตาการปินเจ้าเฮาก็นุ่งเครื่องพามปูเถาเป็ดก็และเข้าป่ามือคอเอายังสองซอบเลจังงาคำโตผาเสดตกเดิดถือเขาเตหางเตงแหนโคเอาตึงขัดโหเขาพร้อมตึงสื่อและเพิ่งเขาก็นอเหียวยังเตียวไผ่ตั้งกงและเห็ดปุงเมินพามเตียวตั้งเห็ดเอวไว้เละสัมเอวเจินก็ลังกงเตียวย่างไผ่คงคมเนมักจะไก่ปองถึงเวงเขาก็ยินเสียงจางงางอนห้องเซนเสียงสะเนียนกองโตนั้นยังนครใหญ่เพดีเขาจะดีอดคันตีและเขาห่อใจและภาษายามนั้นพญาวิสันตาละได้ก็หันแล้วและพามเถาแปดกุนลุงมาตรงถามดูก็ทักทีว่าสูตานีมาฮอดนี่ก็เสแล้วเจ้ามีเรื่องการสั่งเขาจึงโจกันไหวอันวันตาก่อนโอครับจึงว่ามอนบาดคอยเกิงเตและขอนำโพดตันเพื่อว่าตกขี้พานคอยตั้งเมืองลำบาก หน้าบาดเดียววันนี้เพื่อว่าเมืองและกะลิงกาลาดฝุ่นขาดแห่งก็ดินแหลงฝนพงฝุ่นก็เบาตกเบาลุงยำเขาลุงคำหลาก็เบาเจ้าและอึดอยากแรงง่ายข่อยจึงโจกันโมเมาเขาก็มาขอจ้างเพิบกันและเบาได้ไปเตนี่เหมือนเดือตาจิบตั้งเมืองขอและพระบุญเลืองและพอและไพกวางยามนั้นต้นใหญ่เจ้านังจางมาโนเกิดในใจปินเสนใดก็ดีได้ยอตันโดยจอบพักกอบสั่งบุญแล้วก็หวังก่อบารมีตันก็มายิบถือน้ำกันตีเฮยัดเฮตอกถือสารฟงก็ตกใส่มือพามยอตันแล้วคุณอินเยี่ยมพอไพลอโดยดอกไม้และกำเผาลุงมา ยามนั้นเทวบุตรและเทวดาห้องซาซาก็บ่ขาดเขาจะดีลักเอาจางโป่งแก้วก็นี้ออกเว้งไปฟโนเสียงใสฟ้าตึงดินก็ไว้วันนำและสมุทรปันปืนไปไต่คำคึกตีฟองพอเพื่อผิวป้อนจังงางอนโตองอาจ ไปหอดเมืองและกาลิงกาลาดกวางตอนตาในฝุ่นก็โดดลังลุงอามา ไผก็อยู่ในบ่เบาจางหมื่นหูเละตาเละตกยอดมากูมือนักกะเขาหงใจก็จะขนทอดใบนอนตามใจเขาในนาก็ก็เกี่ยวก็เนียวใดก็ใส่เราอยู่เย่น้องรักไอแล้วก็เติมเตมือ หน้าบาดเดียววันนี้แม่โตเปซานี่อ่อยดอนนาก็พวงไม่ตัวนี้จะได้เทียมใส่ยอมและมือกวางก็ยาวยศสุดตาจะได้จ้าถึงโดยวิสันดอนเข้าป่ายามนั้นตันและอาไดตันจังและว่า ตั้งและปงเกี่ยวองอาจผิวใส โลดมาพิษโหใจหือปะจ้าโลดเกตใจให้เบาสู่สักก็โลดขับเจ้าออกนี้ หน้าบาดเดียวอันนี้แม่นเมื่อปีเปิกเส้นเละเมืองก็แสนควันเฟิงเฝ้าตุนติบเจ้ายอดเต้าก็มาเน่ารถเกี่ยวเมแล้วฟิดโคตันก็มาโจเอาลูกและเมียนี้เสยามควายกินง่ายแล้วสายวันก็ห้ามแดดยามเมื่อนั้นฟุ้งยาจกและกุนตกเขาก็มาอุ้ยเพศไทยลำลองก็เหมือนดังเมืองวายเขาก็ปูนเสได้บาดเดียวเจ้าชาธรรม อันวิกะลาด หน้าบาดเดียววันนี้ยามเมื่อนั้นเจ้าก็มาหางรถมาแล้วเกียนใหญ่เตียวไป ยามนั้นยามมีพามจังไรและสีกุนตัวเจ้า บายตาและเขาก็ไปลอดพามก็โดดไหวคำขอขอคาดูนาและปดตันปันข่อยพามปูเถาเส้นหน่อยขอเอามาสีโตยามนั้นตุนเนื้อโหเจ้ายอตันก็เสียขาดน้ำหยาดเหลุงแล้วโดดเบาจังมือในยามนั้นเทวดาอยู่ห้องป่าไม่ก็มาพดคารุณาตันก็มาเมลาเมปินลามังคำสีโตยอโหกลุ่มวางลงก็ปาเอกลักแขกเขาป่าไม่เฮต้นเจ้าขี่มือพามปูขนมือแลนตามยุ่มก็แลคือมือแกตั้งอ่อนเจ้าบอยาตาและเขาก็ไปหอดพามก็โดดไหวคำคอหันอาขอคาดูนาและโพตันและปันข่อยละมังเกี่ยวโตนายตั้งโลดเดินซ้ำ หน้าบาดเดียววันนี้เจ้าก็มีหัวใจบ้านแล้วจึงยอตานแล้วตุนติบแก้วก็บุญหล่นลดไอ้ยางเตียวตีนเจ้านี่ปินตุนโถลงสินี่อดคำโทก็ได้ตุนใหญ่เจ้าเต้นจอยก็เตียวไตตามตังยามนั้นอินตาฟังเห็นจอมก็กับลีบอยู่ตาลุ่มทีบไม่และในหอยงอยย่อยใส่ตังจัดปินตกและพันเจ้าตึงนางลำบากได้ภาคบ้านเมืองเต้าเปิดฟุ้งไพ่ครับนี้นอวันตันก็มาจะเอาลูกบุตรตาและบุตรีขึ้นแหวจันกองเลียงตีนปินเขาก็ป่าไม้คุ้งเขตหิมาปานเตียวไปได้หลายวันก็รอดเขาจอดยังและตีบกคารานียามนั้นยังก็มีนอกก็อินตาฟ้าและไปเนื้อกำเติมลดมาเมละเม็ดหือมีพร้อมก็ที่อยู่จ้องนอนปินตีวันโหใจเจ้าตึงนางกับลูกอ่อนเบาหอนได้กินเขากับจีนเมื่อเมื่ออยู่เมืองคำอยู่ตั้งกะตำวัดและบุญนี่กินหมากปูลูกใหม่วันลงแจงก็มาแล้วก็ไม่แอวเกยไป ในหิมาปานแอวหาลูกใหม่ละลูกไว้และพอเจ้าปิ่นโปโจกันลินบ้าลำก็บ่พักวันนักหลาก็เสแล้วถาเมมาหาเอาตึงอำปากุยสุกดำก็ลายหลักมักหาดพร้อมและตั้งกุยสุกเหลืองลำถึงวันและอ่อยปันโปงก็กูยังนอนบ่มขังแม่ไว้ศพกลมโดดอุ้ย หน้าบัดเดียววันนี้กันนรกหอยให้นานโยงก็โตเรา อมเขาแล้วแล้วคือกอดนอนเฟงนอวันจุ่มเกยลูกเล็กแจงเละแล้วนอนฟ้าเอิ่มไหลคักเป็นผ่ากูมือก็ลอยอาบสีไข่ยามไม่ผิวใสแก้วอินตาก็มาก็นำบ่มีตีไก่ก็กัดอยู่ยินยินจะมาไขเราตุนตุลุงสินีเจ้าภาวนาในป่ากันละลาเบาเจ้าก็มาจับยามโกนวันดีแล้วแล้วตัวเจ้าโจรนางเข้าโบสถ์แตดหมดเก่าก็วางไว้ก็ปินพระลายสีนับปินปาลามีก็จำเลินจุคำเจ้ายามนั้นโลกามีตีพามปูเถาถอยจ้าและเข้าป่ามาขอเอายังสองซอบอและนออุ้งเตดไทยพยาวิสันตาละได้ตันแล้วก็เจ็ดขาดปันพามพามก็โลลับบุบตีและถ้าปอเลือดย่อยเอาถึงสองอ่อนหน่อยเข้าสู่แพ้วเวง นาบัดเดียววันนี้ยามนั้นตุนโตผู้พญาสีแสนใจก็มาลดไทยเอาล้านแก้วกันไทยตื่นก็เสียแล้วขึ้นมาเจียงทำลันทำหาปิดตาเลพอมาดาตึงเมอยู่เกหวยปูจางและคงเขตเต้นใดยามนั้นล้านตั้งสองเจ้านี้ใครบอกปันยังก็อาใครและบ่ปันลงเท่าจึงอาปอเลเมโกดถือลูกเต่าก็ว่าไว้นี่เป็นกาหมื่นคำแดงนักตุนโตน้องยังเปงก็เละเลือปี นาบาดเดียววันนี้ยามเมื่อนั้นปู่พญาสีแสนใจ คนและมาไทยเอาเถินก็เสียแล้วคนดียังได้เต่าไตตัวมือดาวตุนโตเขาหิมาปานเตโอลาอย่าที่เขาป่าไม่นายหอยเมื่อตัวลูกบุตรตานวันยามนั้นตันก็มาตกเตียงห่างเจพร้อมและกูสิงนานามีตังรถเกณพร้อมนานาจูยังตันอาขังเจพร้อมยังก็กูสิงนานาโจปากันนี่ที่ออกเวงตั้งเถ่ายังที่โจกันเขาป่าไม่ก็เสียงโกดที่มาปานเตอนี่จะได้จ้าถึงอันว่าพญาสีแสนใจและดีไปไตตัวลูกตาโอ นาบัดเดียววันนี้เจ้าก็มาห่างก็ยังก็ตึงมาแล้วตึงรถกับกินเจนจ้าหือปอปันก็หลายหลักเจจ้าผือมีสัมปินปองกุนสิบสองอะโคทปินีก็อยู่ดาเมธาตุนใหญ่เจ้าสร้างฝ่าดิยกออกเว้งไปปอพญาสีแสนใจก็ดีลุกเล่นทำเอากันไปตามลานและออกเว้งตั้งเถ่าโจกันเขาป่าไม่และในป่าหิมาปานจาลีตุนปินลานและก่อนตั้งอ่อนหนาเช็ดเกตกาก็โตให้ปอได้ใหญ่ตื่นนี้ดุงเดียหอยปูผาคำเคิกเช็ดตุนตินซานฟงก็เหมือนผึ่งออกบินเส้นหน้าไปเตียวตีนเจ้ากันยำเยียโดยหุ่นต่างปอมุนกุนตื่นตินซานฟงขับจ้อยซาเชิญ หน้าบาดเดียววันนี้เตียวต่างตามมาดอยหุงเหินและก็คงเปงฝ่าลางตีปินขันแล้วว่าปินขับอายะไว้และกองสดล้นปนคนสิบสองอะโคทาปีนี้ก็ไปอยู่ดาเมธาเมื่อฮอดเจ้าสังฟ้าแม่นเมื่อเดินหาออกสิบสามยามนั้นต้นพญาสีแสนใจนี่ฝ่างามคันเขาตอกคันดอกไม้เต้นผึ่งก็ยกเดินคำคอ การอันผิดเละปอในปอขออีดูกุนเถ่าปอห้องปินโตมีอายุและเถ่าเกแล้วก็ของใดผิดกวังปอก็ของใดฟังกำกับเปิ้นซอขอพรหน้าก็ตุนปอสักกำยามนั้นตาก็ยกเอาคันเงินพร้อมคันคำขึ้นมือจูเจดีหับกุนโปนับกุนลาวาโปตับได้ยินลูเจดีเอิ่นเป่ากองคุณแสนเต่าน้องกันก็เบาขาดเขาก็มาจิมอกเกี่ยวโหนน้องยังก็เอิ้นเป่าฉันยาเจ้านี่โจป่ากันนี่ปัดไว้คืนปอกเต่ายกหมูเขาก็ป่าไม่นี่ยังก็เสียงโกดที่มาปานเตียวตามมากยันได้หลายวันจะลำสามเดินพำเบาเหลือเจ้านี่จดเจอเขาถึงเวงนากรใหญ่ตั้งไตผิวก็หมดซ้ำในผู้ป่วยเละอ่อยกุกกาตายเฮินบ่าวสาวจ้อยเซินซอต่อมาดที่จอกังก็บังไว้และเบายาตุ้งใจยามนั้นลำไหลกันเขาในเวงก็มาแม่นเดินแปดเขาลอดแล้วแล้วคงเขตยามวันเจ้าก็มานั่งเนื้อมอนและเสือเล่ตึงได้ถึงเมื่อดึกเดินขอนเมื่อใจและตัวเจ้าก็เกิดคงถึงหานอนมีตั้งฟุ้งภาษาและหมู่จุ่มกอมใจเจ้าหากใดก็ยินหนูลดมาคำขอเล่ย้อนยามเมื่อดึกอ่อนจันและสู่ขึ้นไปขอนอินตาเจ้าอยู่ห้องคงฟ้าก็เลี้ยงเจียงพอหันอินตาเปิ้นก็มาวางปันโดยฝุ่นคำก็หาทิพฝุ่นนาเกี่ยวลอดฟ้าก็ปินาฝุ่นเงินและปินาฝุ่นคำตกย่ำไว้ในเวงก็กองกออยู่ตั้งเอาล้อเข่าในคมก็ทิมตึกเยสังน้องลักไอก็คักมันโยตานหน้าบาดเดียววันนี้เขาก็จกกันกินเล็บตานกำสมปันอย่าไปขาดไผอย่าไปพามาดโดยกองเก่านี่เกี่ยวดงยิงตั้งสามก็ดีกาน้องลักไอเสียงละคอดเน้นปันบนสีบุญปันแล้วก็ตะสืบใจมือหนากันนาปีปากตันก็เบาแคมแล้วตกลาสืบไปอันไหนเป็นอันใดนี่ตกที่หน่อยเสียงคำแล้วก็ไผ่จางไม่แก้วปีเจอดีเยอะสาวาเฮ เอ็งก็ยังนี่แล้ว